เอาครับ มื้อนี้มีหมอลำศิลปินเก่าๆ ครับ มาเยี่ยมบ่าวเฒ่าถึงที่ ก็เลยขอโอกาสขออนุญาตเล่าลำสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ เอาลำสู่ฟังจักก่อนแน่ เอา อันนี้
ครับ สวัสดีครับ
น้องใหม่สารคาม
ครับ หมอลำเก่าครับ ม่วนบ่ม่วนก็ฟังเด้อ
ยังมีชีวิตอยู่พี่น้อง
พระเอก
เอา เอาไป
ลาแฟนเอ๋ยแฟนทุกๆ ท่าน ขอฝากผ่านเสียงไป มาใช้กันสาจะลาสีเด้อซุมเจ้า มาจับเอาหัวบันบทนิทานสิออกส่ง แฟนอยู่แถวลำโขง คงสิจำนอจื่อได้ แต่ไปพุ้นอีได้ซอยงาน ทั้งเรศโพนทอง เคยไปกันอยู่ดอกท่านบ้านปิงไก่แต่ไปหา ทั้งสีดาเมืองพลแต่ก่อนปีเคยลำแล้ว คงจำแนวเสียงร้องแถวนางร้องบอกบ่นาย ชั่วระยะปีกลายประคนใช้ได้แผ่สาร บ้านยายแย้มอีกว่าดีเอ้ย ผมทองอินมาอีกแล้วเทื่อนี้ พวกน้องพี่ก็ยังหลาย กำลังใจพอมีบ่ต่ำสาแต่เคยพอ ละมาจับเอาหัวข้อ พอเป็นทางได้ฮู้ที่ เว้าตามเรื่องมันมี เห็นมาหลายแล้วพี่น้อง จั่งมาเว้าเอ่ย แม่นเขาจาเด้อแฟนเด้อ อ้อยละนาละนา
สาธุ
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตจักปีแล้วครับหน่อย
ว่า 60 70 ปีครับ
โอ้ นะครับ อันนี้อายุ 70 ปีครับ เป็นอดีตหมอลำนะครับ ศิลปินเก่าๆ นะครับ เป็นศิลปินเก่าๆ เป็นเทิงพระเอก เป็นเทิงพ่อพญา เป็นได้เบิดครับ ตอนนี้รับงานอยู่ป่ะครับ
ก็มีผู้มาเอาไปคือเก่าครับ
โอ้ มีผู้มาเอาไปก็ไปคือเก่าครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณมากๆ ครับ หมอลำอินครับ
ครับ
มื้อนี้มาเยี่ยมบ่าวเฒ่ากันเลย
ลำได้เบิดทุกตำแหน่งครับ
เซิร์ฟๆ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ไปเลยครับ